เราข้ามไปที่โซนภาคใต้กันบ้างนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของทีมนครศรีเฮอริเทจนะครับล่าสุดนั้นผู้บริหารออกมายืนยันนะครับว่าทีมจะอยู่รอดต่อไปในซีซั่นนี้แน่นอนนะครับ โดยที่ความเคลื่อนไหวของขุนพลแดนใต้นครศรีเฮอริเทจนะครับหลังจากทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่ตอนนี้อยู่รองบ๊วยของโซนภาคใต้และยังไม่ชนะใครในฤดูกาลนี้นะครับล่าสุดทางคุณพิชญ์ปวีร์บุญเกียรตินะครับลูกสาวคนเก่งวัย 27 ปีของประธานสโมสร ขออาสาเข้ามาช่วยดูแลทีมในเลก 2 เพื่อหวังให้ทีมกลับมาทำผลงานให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับโดยที่คุณพิชญ์ปวีร์นะครับบอกว่าฤดูกาลหน้าจะมีการทำทีมตกชั้นไปเล่นดิวิชั่น 3 นะครับซึ่งทีมนครศรีเฮอริเทจนั้นทำผลงานได้ไม่ดีในเลกแรกรั้งตำแหน่งรองบ๊วยอยู่ก็อยากจะมาช่วยตรงนี้แต่ว่าจะดูแลระบบการบริหารทีมจัดการความเป็นอยู่ของนักเตะและเรื่องของการเงินของทีมนะครับส่วนทีมสตาฟโค้ชยังคงเป็นทีมเดิมและจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องในการจัดตัวนักเตะหรือว่าการซ้อมตอนนี้นครศรีเสริมผู้เล่นมาแล้ว 9 คนนะครับและได้พูดคุยกับโค้ชแล้วว่าจะไม่เสริมตัวผู้เล่นอีกแล้วขุมกำลังที่มีอยู่ตอนนี้เชื่อว่าจะสามารถทำผลงานได้ดีกว่าเก่าอย่างแน่นอนนะครับอย่างนัดล่าสุดนี่เปิดบ้านเสมอกับปัตตานีซึ่งถือว่ามีโอกาสชนะด้วยนะครับแต่ว่าเรื่องของสภาพสนามรวมไปถึงการจบสกอร์ไม่ดีนะครับ คุณพิชญ์ปวีร์ยังกล่าวถึงแฟนบอลนะครับว่าอยากจะให้เข้ามาให้กำลังใจนักเตะมากๆนะครับผลงานอาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ตอนนี้จะทำให้ดีมากขึ้นนะครับเพื่อผลงานที่ดีกว่าเก่าและเพื่อชื่อเสียงของจังหวัดนะครับสำหรับโปรแกรมต่อไปของนครศรีเฮอริเทจนั้นจะบุกไปเยือนคาเดนซ่าสตูลยูไนเต็ดในวันพรุ่งนี้เวลา 4 โมงตรงนะครับ